ดอยผาตั้ง เชียงราย
เออ
กำลังซื้อของไปทำหมูกระทะตอนเย็นค่ะ สนใจเหรอ
ฮะ เออเออ ไอ้ถังน้ำมันที่สีไอ้ถังไอ้น้ำแข็งสีแดงที่กูเก็บไว้ใช่ไหม
ก็อันเนี้ยจะเป็นตรงจุด สูงสุดของดอยผาตั้งเลย หันไปทางนู้นลองหันไป พรุ่งนี้เช้าเราจะเดินไปตรงดอยนี้กัน พรุ่งนี้เช้านะคะ ลองมาดูนะ
อ่าเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ลองมาดู ตรงนี้ก็กางได้ ตรงนี้ก็กางได้ แต่ว่า มันไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ อืม แล้วก็มีห้องน้ำมีร้านค้าด้วย ก็มีคนเยอะแยะเลย หลากหลายกลุ่มเลย ทั้งผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่นเลย ส่วนเราเป็นอะไร เป็นวัยรุ่น
แก่สุขสันต์วันเกิดวันนี้
เออ มาเที่ยววันเกิดด้วย ตามมา ตามมา ใช่ไหม สู้ๆนะ
อืม
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
เหงื่อแตก
หรือว่าพับเลย
ฮะฮะนี่นี่นี่ใต้อย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือก็เก็บไว้
นี่กำลังจะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา ปูที่นอนกันก่อน หมอน ถุงนอนอีกหนึ่งผืน เดี๋ยววันนี้เราจะลองนอนกันสามคนน่าจะสบายสบายค่ะ พ่อทำอะไร
เล่นไปก่อน ไม่เล่นแล้ว
ไปเล่นแล้วเหรอ อ่านี่ก็สภาพภายในเต็นท์นะคะ ก็กำลังดีเลย น่าจะแบบนอนสบาย พี่เต้ทำอะไรคะ ทำอาหารเราก็เอารถ ซี อาร์ วี มานะคะ
ไป
เต็นท์เรากางเสร็จแล้วทั้ง
ไหน
flysheet แล้วก็เต็นท์
ไหนดูดิ
เหนื่อยแทบแย่กางครั้งแรก เต็นท์ใหม่กางครั้งแรกเลย อ้าวพ่อพ่อคุยโทรศัพท์อยู่
เอาพอไลฟ์สด พอไลฟ์สดอยู่
พ่อไลฟ์สดอยู่ นี่ทาดาเต็นท์ของเรา เอ้ยดูเต็นท์ของเราก่อน
ว้าว
นี่เต็นท์นอนได้สามถึงสี่คน แล้วก็ flysheet
อืมมุมไม่สวยมาก
เดี๋ยวเราตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแดดยังจ้าอยู่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมข้าวเย็นกันนะคะวันนี้ข้าวเย็นวันอะไรคะเชฟ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อยากจะกินหมู
อยากจะกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
อยากจะกินหมูกระทะ
โอ้วิวสวยมากอืมพอไลฟ์สดอยู่ ให้ดูบรรยากาศ
พ่อไลฟ์สดพ่อไลฟ์สด
โอ้บรรยากาศ
อ๋อต้มน้ำซุปเหรอทำไมไม่ใส่คนอร์
ตอนนี้ ล้าง อืม ก็ถ้าจะกินก็ค่อยมาทำเป็นอย่างๆเอา
นี่คืออะไรคะ
ทำน้ำซุป
ว้าว พ่อครัวหัวปลา อันเนี้ย อันนี้ล้างผักอยู่
นี่ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยเชฟ
เออผู้ช่วยเชฟ
เชื่อ
ไม่น่าเชื่อเลย
พ่อ
เลิศอ่ะ
ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวพบเธอ
อืม อุ้ยบรรยากาศดีดี
ไทย
อร่อยมาก เกลี้ยงแล้วดูดู เกลี้ยงเลย
มันจะซาก
เออเหลือแต่ซาก พ่อก็กินด้วย แล้วก็
พอหนาว
โซจูพีช
ดูพ่อหนาวตอนแรกบอก
พ่อหนาวเหรอ
เรื่องมา
เอาชนหน่อยพี่เต้ โซจูพีช คำไป เยี่ยม
พอไลฟ์อยู่ไลฟ์สดอยู่
พ่อไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวนี้หัดไลฟ์สดแล้ว
โอ้ยหนาวแล้วหนาวแล้ว
I wonder how, I wonder the power. I like to go out and take a shower, but all the heavy cloud inside my head. I felt it but nothing ever happened. And I wonder isolation. พูดด้วยดิ
เอา เป็นไงล่ะสลับ
เมื่อกี้เล่นสลับกัน
แพ้กี่ตา
ชนะตลอดเลย
โมอะแพ้ทุกตา
เพตาเดียว
อืมเอา มา
ไปไหนอ่ะ
มาหาที่ชาร์จแบต โทรศัพท์เรื่องแบตหมด
เหรอ
เออหมดทุกอย่าง
เออ เต็นท์เราใหญ่กว่าเพื่อนเลย
อืม
นี่มีแต่เต็นท์น้อย
เวอร์เลยกำลังเห่อของใหม่ไงไป
ไป
วันนี้ดาวสวยนะ
ไหน
ต้องส่องไปด้านหลังอ่ะด้านนี้ไฟมันเยอะ เออไม่เห็นแล้วตรงนี้ไฟมันเยอะ เดี๋ยวต้องไปดูตรงที่มันมืด
มีทางช้างเผือกด้วยใช่ไหมเขาบอก
มีแต่มันไม่รู้อยู่ที่ไหน ไป
นี่ แลกในฝัน
เนี่ย ไม่ใช่กระบะแล้วมั้ง
ใช่ มาชาร์จแบตโทรศัพท์
เนี่ยเจอแล้วที่ชาร์จแบต
อืม
หมายลับที่ชาร์จแบตบายไปนอนดีกว่า ไปเจอกันตอนเช้าครับสวัสดีครับ
เช้าแล้วนะคะหกโมงเช้าแล้ว วันนี้ หมอกลงกำลังดี เดี๋ยวกำลังกำลังจะ เดินไปจุดชมวิวผาตั้ง คิดว่าน่าจะ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวก็กลับค่ะ ไหวไหม
ไหว ถามพ่อไหวไหม
ไหวไหมพ่อ
ไป
ฮะ
โอเค จุดสตาร์เตอร์เริ่มได้
ทางบัตรกรไปขึ้นไปดูด้วย
สวยมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดเป็นทางขึ้นไปนิดเดียวอยู่เลยนะ เพิ่งขึ้นมาได้สองก้าว คุ้มละ
มาถึงสี่สี่ครึ่งตั้งแต่ยังไฟใช้ไฟสองทางเลย
จุดชมวิวดอยเรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ
น้ำถ่ายดู ทางด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดินสะดุด
ผาหินนะครับ ทางลาบนะคะ ตอนนี้กำลังจะเป็นทางขึ้นดอย
ผานี่ผาป่องตรงนี้ว่ะ เท่ดีอ่ะผาเนี่ย
เอาไหม
โอ้
เอ้ย ไปดูดิ เออ เท่ดีอะ <laughs>
ขาดความงาม
อ่าตอนนี้เรายังไปไม่ถึงยอดนะคะ แต่เรามาแวะพักตรงชะง่อนผาสวยมากๆเลย โอ้ทะเลหมอกกำลังดี เขาเรียกอะไรผาป่อง
ผาป่องมันเป็นป่องไง
มันเป็นป่องนี่วุ๊บ วู้ เป็นไงพ่อ
โอเคอยู่
โอเคอยู่นะ
เออ ตรงนี้ก็เชี่ยแล้ว
โอ้ พี่เต้โอเคไหมคะ
โอเค ไป
เหมือนพิชิตเอเวอเรสต์ โอ้โหท่าทาง
นี่
ฮะ ร้านค้านะคะ หลังจากลงมาจากเที่ยวชม พ่อจัดอะไรเนี่ย จัดปาท่องโก๋ไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตอนเจ็ดโมงเช้า แต่ว่าแสงแดดแรงมากเลย เริ่มแรงแล้ว มีคนบินโดรนอยู่ แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่น นี่วิวเราสวยมากเลย พ่อ
จิงโจ้
อ๋อจิงจิงโจ้เหรอ
จิงโจ้ เขาเรียกจิงโจ้
เอ๊ะ ที่นี่ภาคเหนือมีด้วยเหรอ
คนจีนนะ คนจีนขายเมื่อกี้
เออจริงด้วย ห้ารถเปียกชุ่มเลย เจ๊ทำอะไรคะ
เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินแล้วของเก็บก่อน
ว้าวพ่อครัวหัวปลา
อบขนมปัง
อบยังไง
นี่กรอบละ ร้อย นี่กรอบแล้ว ยืนนึงมาเนี่ย
ขนมปังมื้อเช้านะคะ เอาวิธี
เอาไม้ตัวนั้น นั่นนะว่า เอาตัวนั้นนะทำได้เสร็จแล้วก็มาคอยลงเลกเกอร์อะไรสวยๆเรามีหลายหลายต้น
อืม อืมอร่อย
อืมแดดส่องเยอะ
แม่นจะสำเร็จไหม พอม
เฮ้ย
เออพอเป็นเมนูอย่างนี้มันต้องมีตะหลิวไอ้นี่เนาะแบบตะหลิวอะ
อืมใช่
อ๋อ ตอนนี้ทำอะไรมอคค่าพอตเหรอ
เออทำกาแฟพ่อกิน
เอาไม่ต้มน้ำอ่ะ
ต้มแล้ว แต่ไข่
เนี่ย คะ
ไข่กระทะ
อยากกินไข่กระทะ
เอาไปจะไปเทน้ำมันออกเองเลย
เอาวางเลย
เทเนยออก
ติดตรงแก๊สหมดเกือบไม่ได้กินเลย
ของพี่อะ